โอ้แม่ตากลมนึกนิยมผมบาง โอ้แม่เอวบางน้องจะสั่งพี่ไปใหญ่ มีเงินมีทองทั้งพี่และน้องก็ต้องตายแล้วเจ้าจะสั่งทำไม หรือติดใจพ่อพี่มันจน โอ้แม่ไม้เดียน้องลูกอาเซีย มีตึก เจ้าคงจะนึกนึกรังเกียจไม่น่ามน ที่เมามากมายอบายามุกกุกตน น้องนั่นจึงไม่สนให้พี่เพ้อบ่นอยู่คนเดียว เมาอะไรมันก็หายได้ ดังว่า โอ้น้องจ๋าพี่เมารักมันหนักจริงเชียว จะกินแม่โขงหรือว่าเหล้าลงเพียวๆพี่ก็ยังเมาหน่อยเดียวเมารักหน้าเขียวถ้าไม่เจอเธอ โอ้แม่ตากลมนึกนิยมผมบ้าง โอ้แม่ตากลมนึกนิยมผมหน่อย อย่างพี่บุญน้อยหาสักร้อยก็ไม่เจอ รูปร่างหล่อเหลาถึงเมาก็ซื้อจนเซอ ตึกใหญ่ๆอย่างเธอเออหยุดเมาจะเอาให้นาง อย่าเพิ่งด่า ว่าคนหัวล้าน อย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี ล้านบางคนถึงกับเป็นเศรษฐี ล้านมั่งล้านมี ล้านที่ดีก็มีมากมาย ผมจะกล่าวเล่าให้ท่านฟัง ถ้าล้านหน้าล้านหลังเขาเรียกว่าล้านผู้ใหญ่ ถ้าเว้าหน้าหน่อยเขาเรียกว่าล้านลอยควาย พอเดินผ่านมาหันแต่ไกลมันใสไหลชวนมอง บางท่านล้านเหมือนดังคุณช้างเขาเรียกว่าล้านมีสตังผุงชนนิยมยกย่อง ล้านมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมอง เขาเรียกว่าล้านเงินทองหรือล้านของความมั่งมี ล้านอย่างไอ้ที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกสตูตีแปงล้านมีกำแหงเหลือที่ พูดเรื่องหัวล้านนั้นสุดจะสรรมากมีถ้าล้านอย่างผมนี้มันหล่อดีนะคุณ โอ้แม่คุณคนงาม พี่ขอถามคนงามตามวัย ว่าสี่ห้องหัวใจ มีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มี เห็นที่พี่พอจะมีทาง แต่พี่จนกลัวจังกลัวน้องนางเจ้าจะไม่ต้องเมตตา พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังหลายคนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโซ แม้จะโก้เนื้อไข่ เมื่อยามร้อนยามหนาว หรือข่าวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาทรร้อนใจ เพราะเธอเข้าปลนปลือปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำไม่สมงามน้องนั้นกลั้นใจตาย หากว่าเธอสงสาร ให้ทานรักพี่เถิดชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้สมงามน้องนั้นกลั้นใจตาย หากว่าเธอสงสาร ให้ทานรักพี่เถิดชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย พี่ไม่เคยมีเมีย หากว่าแม้นเจ้าไม่เชื่อพี่ ก็ผ่าใจพี่ดูสิ พี่ยอมพลีชีวิตเป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน ถ้ามีคนคอยละลาน คิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย ขอบคุณครับที่รับชมและรับฟังคลิปนี้ ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์จิมเด้อกดติดตามจิมเด้อขอบคุณครับ